ในส่วนของตัวเลขอาจารย์ใครเนี่ยมีความเคลื่อนไหวครับผมเนาะตอนใสายสยอาจารย์ใครเพิ่นไอยุเพิ่นไปธุระนะครับกินกินนิมนต์นะครับ,มมนะรบก็เลยได้นนข้ามาช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าแรกๆกว่าแอดจีแล้วเวียกแล้วงานเนาะครับกินเขาแรงจังค่อยจังออกกินเขาแรงแล้วจังค่อยออกมา,ากกรับก็เลยดึกจังน้อยครับผม ถ้าเบิ้งมือนี้พรท่านเนาะมืออื่นจะกระจัางค่อยเบิ้องก็ได้ครับผมเนาะเอามือนีเข้ามาครับก็ได้พูดคุยกับท่อาอาจารย์ใครมีความฝันครับผมเมือ่อคืนนี้ครับประมาณช่วงตีหาครับตีซี่กว็กว่าตีหาช่วงนี้แหละคอนสิแจ้งครับ พระอาจารย์ไครเ,เพิ่นเพิ่นฝันมีผู้ชายผูหนึ่งของมาในวัดครับมาถามอาจารย์ไครว่าเลขศูนย์เนี่ยมันสิม้อีรีบองวดนี่มันสียูอลีรีบอกนะครับพระอาจารย์ไครเพิ่งก็ได้ตอบกลับไปอย่างหนักแน่นและมั่นใจว่ายู ยูในในหัศูนย์ออนทีขึ้นในฝันได้ครับในฝันเนาะหลังจากนั้นผู้ชายที่เข่ามาถามกลับมาอีกครับว่ามันแมนแทบ้บ่อ่พระจานยร์าสันบาทนี้พระจนันาร์ใครพอท่านได้ต่อรับมีเสียงปริศนาอ่าเสียงปริศนาแสกมากครับแมนแทก เสียงพิิศนาเด็บ้านนีก็เลยถามาจา์ไครว่าไผ่ล่ะครับาจอาจา์ไทรเป็นผู้อยู่นี่ลทำมาลักษณะจังสีบมบ่บเห็นตัวครับมีแต่เสียงมากครับเพราะว่าผู้ใายที่เขาม่านี่คำ,ำถามแรกที่เพิ่นถามเนี่ยเพิ่นถามจาจ์ไครว่าเลขศูนย์เนี่ยมันอยู่แถวบ่ัน มันสีมาอยู่บอ่ออยู่แทอยู่บอ่อาระจย์ใครก็ตอบไปแล้ววายูมันสีมาอยู่หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นบ่มันใจถามกลับมาอีกแมนแท่บอนะครับเสียงปิดสนาแทรกเข้ามาทันทีแมนแท่นะครับมาแอดก็คิดว่าผู้พมงคือกันครับก่อนที่จะถามประจย์ใครว่าเป็นน่าจะเป็นเสียงไผ่ คิดไว้ก่อนแล้วว่าน่าจะเป็นปูพุ่มนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านๆมาครับพมิต่เสียงแสกมากอย่างสี่แมนนครับมีคนเดียวเอเมอเมันมันมันคนอ่ามีอย่างเดียวเนอะอเอ็นไลเอยงาะไรอาจารย์ไซผมไหมมีผู้เดียวนาะครับมีผู้เดียวมีผู้เดียวรครับเพื่อปูนั่นแหละ นี่แหละครับฝันแค่นั้นครับคุยกันสองสามประโยคครับหลังจากนั้นพระจาจาร์ไทยเพิ่กนกระตื้นนะครับไปใ้เวลาตื่นไปทําวัดตามปกติเนาะและล่าสุดครับที่จริงเนี่ยถ้ามีแค่ฝันมืาขึ้นอย่างเดียวเนี่ยพระจาจาร์เพิ่นลสิให้แอดเขามาถามดิ แต่ว่ามือนี่ช่วงประมาณเกือบเกือบจะเที่ยงหรือเที่ยงเนี่หละครับช่วงนี้แหละพระอาจารย์ใครมันโทรไปถามว่ายุใส่นอสันเนี่ยโทรไปถามว่าอยู่ใส่นอดนิดบรดโทรไปบอกว่าเขามมหาแน่ครับแต่ว่าแอบดหูแล้วถ้าพระอาจารย์โทรไปหาเนี่ต้องมีครับต้องมีอย่างสักอย่าง นะครับสาเหตุที่ได้ทั่ไปเนะี่ยเพราะว่าอ๋แอแกรเลยถามกับาจารย์ใครว่าเป็นอย่างนี้อย่างบน่นครับาจา์มีความเคลื่อนไหวอีกอย่างอยู่บอ่อนะมีมาสัน่นก็เลยว่าตะวันแรงๆคอยขอมาเด้อเพราะว่าช่วงบยบ่อยูนะครับช่วงใบประยูนี่แหละครับก็เลยได้ขอมาตอนแรกนี่ครับฝันต่อไปนี่ครับ เป็นสาเหตุที่ถึงกับให้พระอาจารย์ใครโทรหาคนมีโชค่านที่หลังจากช่วงชันเพลนแล้วครับพระอาจารย์ไพยเพิ่นกับมาพักผ่อนอยู่ที่กุฏินะครับฝันครับฝันกลางวันครับผมแอดเฟได้ยินว่าบางคนกับว่าฝันกลางวันเนี้ย แม่นนักแหลนะครับแต่ว่าบางคนก็บอกว่าฝันกลางวันเชื่อไม่ได้ขึ้ต่างคนกับที่ต่างความคิดเห็นกันนะครับอานใจใครเพิ่งได้ว่าช่วงเล่นเพิ่นฝันฝันว่าที่กุฏินี่ครับมีพอออกไม่ออกครับก็คือมีชาวบ้านแหละครับขึ้นมาเต็มกุฏิ พุติเนี่ยครับพุทิที่แอดนั่งอยู่เนี่ยขึ้นมาเต็มเลยมาหาพระอาจารย์ใครแล้วก็เลยมา,มาถามพระอาจารย์ใครนะครับมาถามว่าพระอาจารย์คือว่าพระอาจารย์จะเก็บเงินครับเก็บเงินในที่นี่นะครับหมายถึงว่าเวลามีา่จะเฮ็ดอย่างสักอยา่างจะสางโน่นนี่นั่นจังเสียครับกัสิมนี้กัน เก็บเงินกันเราไปเฮ็ดยังสิไหมครับในคําถามของอพวกยิ่งที่มันถามกันมากคือว่าพระอาจาร์จะเก็บเงินพระาจานทร์ไทรก็ว่าแมนา่นนนแต่ว่าพระาจานทร์ไทยมันจำบ่ด้ว่าในฝันนะ่ะโบงหงวาจะเฮ็ดนี่อย่างสักอย่างหน,น,นึ่งเนี่ย่านนี้ไม่ไม่ออกเพื่อนก็เลยถามว่าแล้วเก็บคนละจักบาัจาันทร์ไทยเป็นก็นบอกว่าคนละสามสิบบาทนะครับ เก็บคนละ30สบาทครับแต่ว่าทันใดนั้นมีเสียงผู้ยิ่งคนหนึ่งแสกขึ้นมากครับที่พระอาจารย์บอกว่าเก็บคนละ30บาทเนี่ยมีเสียงผู้ยิ่งคนหนึ่งแสกขึ้นมากบอกว่าบ่แมน้นี่พระอาจารย์มันต้องสี่สิบาทนะครับว่บาแมนส0บาทต้องเก็บคนต้องเก็บคนละสี่บาทครับในความหมายของเพื่นเนาะ พระอาจารย์ก็เลยแย่งว่าบบแมนเก็บสามสิบบาทถึกแล้วนะครับนี่คือในการสนทนากันนะครับอ๋อแอดลืมบอกไปครับในฝันเนี่ยพระอาจารย์บริยุคนเดียวนะครับหมายถึงว่าบริมีบริมีพระองค์เดียวแค่เฉพาะพระอาจารย์ไทรครับมีพระอีกคนหนึ่งครับนางยูน้ำกันครับพระอาจารย์ไทย เพิ่นก็นั่งฟังกันสทนทนาให้คุแกันเนาะหลังจากนั้นหลังที่หลังจากที่พระอาจารย์ใทยยืนยันว่าเก็บคนละสามบาทนะถูกแล้วนะครับหลังจากนั้นพ่อไม่ออกเพิ่อนก็เลยพากันลงจากกุฏิกับครับอ่า บ่ามไม่ออกที่ถามพระอาจารย์ใครที่บอกพระอาจารย์ใครแอบบอกผมเหมือเนาะก่อนนี้เพื่อนจะถามนั่นในบทสนทนากันนะเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะเอาเงินมาให้ที่ว่าพระอาจารย์ไครจะเก็บเงินนะแล้วเพื่อนถามว่าพูดจากบาทนั่นล่ะนะครับแล้วก็ยินยังกันที่สามสิบาทนะครับถึงแม้ว่าจะมีหนึ่งคนแทรกขึ้นมาว่าไม่ใช่มันจะต้องเป็นสี่สิบบาทนะครับ แต่พระอาจารย์ใข่ก็ยืนยันครับว่าบอมสามสิบบาทถูกแล้วนะครับหลังจากนั้นครับเพื่อนกับภากันกลับครับกลับลงไปพระอาจารย์ใครกันได้นั่งงงอยู่เฮาคือว่าเสลี่ยเงินไม่ให้คือว่าเห็นให้พระอาจารย์ใครคุยกับพาะอีกรลูปหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างกันเพื่อนพี่ว่าเสียเงินไม่ให้นะครับพระอาจารย์านั้นเพื่อนกับ่มีความเห็นอย่าง ห,หลังจากที่พ่อไปออกลุ่งจากกุฏิไปนะครับยางวิดไปนะครับพระอาจารย์ไทยเพ็่นกเ็เลยว่าเอ้าบาทนี้สิพักพรมาสั่นใหฝันนะครับสิพักพรบาทนี้พระรูปที่นั่งอยู่น้อกัน,นครับพรเพื่อนก็เลยยางไปที่ประตูเนานะบอท่านโดนครับพระอาจารย์เพื่อนเพิ่นตะโกนเรียกพระอาจาร,รย์ยรไทยแบบคล้ายๆครับแบบตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น พระอาจารย์พระอาจารย์มเบม่งอันนี้นดียครับเพื่อนบอกว่าอย่างสี่จันพระอาจารย์ใครเิ่นก็ะไรถามกลับไปเอาแม่นยังล่ะว่าสั่นมาเมืองอันนี้เอาสั่นพระอาจารย์ใครยงังไปเบิง่งเงินครับเน็บอยู่เต็มกุฏิครับอยู่นับขอบกําแพงครับนับจำนวนบ่ไดดคือเพื่อนมากเพื่อนไห่ไห้อยู่เงินแต่ว่าเพื่อนบ่ได้ถวายไห้กับพระอาจารย์ใคร ขึ้นเน็บใส่คุติไว้ครับกําแงกําแงกคุตินะครับแต่ว่ามันหลายก็เลยบ่รใรนับว่าเท่าใดนี่แหละครับฝันกลางวันกระจบแบบนี้บาดนี้แอดสงสัยครับพอวามีหนึ่งคนที่แย้งขึ้นมาว่าสี่ศ นะครับจะลืมว่าตัวเลขที่แอดสรุปให้นะมี40ด้วยกันที่แอดแปลความฝันแปลความฝันของพราะจานทร์ใครที่ว่ามีผู้หญิงผู้ชายมาถาวายใครมีตัวเลข40อยู่ในนั้นว่าแมนเพิ่งจะเอาว่าแมนเลขมันจะเปลี่ยน40บอกครับพระจานทร์ใครพระอาจารย์ใคาารมันบอกว่าบ่แมนบ่แมนครับ พิ่นได้รับ40เงิน40บาทไว้ยอมรับเป็น40บาทเนี่ยถึงจะมองเป็น40นได้แต่ว่าตัวนี้ในฝันอาจารย์ใครยังยืนยัน30 30คือเก่า 3, 3, 0, นะครับถ้าอาจารย์ใครก็เลยคิดว่าตัวนี้จะเป็นการย้ำตัวเลขว่าเลขนี้มันอาจจะยู่แล้วล่ะนะครับ น่าจะบลอกเปลี่ยนแล้วครับอยู่ที่สามศูนย์เนี่ยนะครับนี่คือพระจัทนทร์ใคเพิ่มมั่นใจส่วนตัวเนาะเดี๋ยวแอดให้เบิ้งตัวเลขที่พระจัทนทร์ใคเพิ่มฟันมากครับผมทีเนาะก็เป็นอ่าฉบับเป็นใบเดียวกันเนาะเป็นใบเดียวกันที่แอดให้เบิ้งไปก่อนหนะ้านี้ครับ นี่แหละครับจันทร์ไคยังฟันเป็น930อยู่ครับแล้วก็มั่นใจ30อยู่เหมือนเดิมครับคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าตัวอื่นๆนะครับอ๋อตัวร่องครับคือ93นะครับ30เนี่ยพระอาจารย์ไคคิดว่าอาจน่าจะนะครับให้ใช้คําว่าน่าจะซะน่าจะเป็นบนนะครับถ้า30เนี่ยแต่ถ้า93เนี่ยน่าจะเป็นล่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกับ่มมี่เอียงแน่นอนครับผมก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของะอาจา์ไค่ที่คิดว่ามัน่นาจะเป็นแบบนี้น,น,นะครับนนในส่วนของ58กับ90นนะครับก็ทิ้งไม่ได้ครับผมทิ้งไม่ได้ครับนะครับย่างที่บอกไปครับในส่วนตัวแอดครับ แอดมาร์เกเรตผู้นี้ครับเนี่ยสามศูนย์ับกับหาแปดนะครับสามศูนย์กับหาแปดนะครับพระอาจารย์แต่แอดนี่เห็นตาจากพะอจารย์ใคแอดคิดว่าสามศูนย์มีความรู้สึกว่าถ้าสามศูนย์มากนี่มันจะมาล่างเหยแต่มันก็ขัดกับเลขสิบหางของเส้นขาอยู่เพราะว่าเลขสิบหางเส้นขาบ่มีสามศูนย์ นะครับในส่วนบนเนี่ยระหว่าง2คู่นี้เนี่ยตัวที่แอดมักเนี่ยแอดมักตัวนี้เป็นบนหลายปลาครับผมนะแต่ว่าแต่คือว่าเหรอครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยกระชมีความคิดเห็นบวกคือกันนะครับอันนี้ก็คือห่างกันบ่ได้นะครับใช่อ่าทีนิ่พี่ข้อเอาเองไปนะครับความคิดถ่มันนะครับมักบวกคือกัน นะครับเอากระทือว่าของขังที่ชัดเจนพอสมควรครับจากฝันเมื่อคืนนี้ตอนตีสี่ตีห้านะครับมีเสียงจากปูหล่ะบอกว่าแม่นแท่ศูนยนะ์นะครับแล้วกับฝันตอนประมาณช่วงก่อนเที่ยงนะครับยืนยันที่อยู่ที่สามศ นะครับ,นะรบสรุปก็คือเน้นนะครับฝันสองฝันล่าสุดเป็นการไม่เน้นย้ำตัวเลขครับบด้เปี่ยนตัวเลขครับแต่ว่าเน้นลงไปอีกนะครับเอาเมื่อนี้ดึกครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเพี้ยแน่จากน้อยเกิดเลย ว่าไูค่อยออกเหนไหนครับผมอ๋อเลขของคุณแม่ดวงเกือบจะเฮงครับที่ปู่ตาประขาวเนาะเพิ่นกลับมาจากไปอาบุญวัหนองพันษาไปรวมงานอาบุญวัหนองพันษาที่ริมฟังโขงเพิ่นกลับมาเอาของเอาของฝากมากนะครับโยนของให้ในของไม่ครบสามตัวนะครับ 093ครับก็เป็นเลขตัวเดียวกันกับของพระอาจารย์ไทยแล้วเมื่อนี้แอดเบ่าสูพรอาจารย์ไทยเป็นฟังว่ามีเอฟซีถันหนึ่งคอมเมนต์มาว่าแอดบ่เม,มนูพุมาอาจารย์ไทยบอกมเมนตมาัากขาวที่ยูวัดอาจารย์ไทยนี่บอกไปบอกเพิ่แอดก็เลยว่า ก็ได้ตอบตอบไปว่าบ่น่าจะแมนเพราะว่าอยู่ไกลกันนะย่องพูนและย่องกับชอนบุรีนี่เอ้ยเมื่อนรย่องกับชนบุรีและยอ่ะยองกับอุดรท่านีมันอยู่ไกลกันนะครับแอลก็ตอบไปแต่ว่าพะบอกสุภาจาจย์ใครฟังเป็นว่าเป็นไปได้นะครับน,น,นะครับเพิ่นการส,ไสิไปจําศินไปอยังกับพวกหูหละ่ะไปน้ากันคือจังไดกับพวกหูหรือ อันนี้บบกูเรอแเตว่วอาจารย์ใครบอกว่าเป็นไปได้มีความเปลี่ยนไปได้ครับถึงอาจจะบอกเป็นปูตรประปปลาเทา้าอ่าคนปูตรประปลาเท้าคนนั่นแต่ว่าก็อาจจะเป็นที่ไปน้ำกันยังสิแมในความคิดของอาจารย์ใครเพราะว่าช่วงของพรรษาอ๋อมีอีกคำหนึ่งครับาอาจารย์ใครเพิ่นบอกแอดว่า ตาปะเขาอยู่ที่วัดเนี่ยเพิ่นมีอยู่สองมีอยู่สองคนมีอยู่สองคนแต่ตอนนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวช่วงเขาพรัษาเนี่ยมีเหลือผู้เดียวอีกคนอีกคนหนึ่งเนี่ยตาปะเขาอีกคนหนึ่งเนี่ยเพิ่นนายจะไปจําศีนที่ไหนสักแห่งแต่ว่าหลังออกพวัษาเพิ่นก็นนาจะกลับมาเนาะข้าไปเหนออกพวรษาเนาะคิดว่าเพิ่นนาจะกลับมาออกพวัษา อาจารย์ไทยก็เลยบอกว่าเป็นไปได้คือกันเพราะว่าถึงแม้ว่าระยองกับอุดรธานีจะอยู่ห่างกันนะครับแต่ว่าภูมิเทวดาพิ่นปั๊บแปะเท่าเดียวครับแค่กพริปตาขึ้นไปหอดแล้วจนส่งใไนอกจ็เป็นไปได้เอากสรุปครับผมคลิปนี้ของอาจารย์ไทยครับฝัน2ฝันตีสี่ตีห้าแล้วก็ช่วงก่อนเที่ยง มาเน้นย้ําตัวเลขนะครับยังเน้นย้าอยู่ที่สามศูนย์นะครับโดยเฉพาะศูนย์เนี่ยศูนย์ครับคิดว่ามั่นใจมากๆที่ว่าศูนย์จะมานะครับเนาะแต่เอฟซีท่านใดบอมบ์มาสามศูนย์ในหันกันมีเก้าศูนย์อีกตัวนึงก็รอบไปจับเบิ็งครับผมเอาคลิปนี้กับว่าเงาขึเกินไปแล้วละ่ะเอฟซีกับส้มสีม่วงนอนแล้วแอดว่าย่างไรก็ฝากไว้แค่นี้ครับพอกันไม่คิดหนาครับ พรุ่งนี้ครับผมครับสวัสดีครับ